เมื่อวานฟังธรรมเป็นไงบ้าง โอ้โหช่วยแก้ได้ไวๆนะทั้งสองท่านเลย ทั้งสองคนเลย
ถนัดค่ะพิมพ์
แล้วเป็นไงอ่ะมี
กรรมเป็นอันธรรม
เข้าใจเรื่องกรรมนะ
<laughs> เพราะท่านย้ำหลายรอบมาก
อ่า
ก็ประทับใจอยู่ก็ฟังธรรมพ่อท่านทีไรก็รู้สึกมันซาบซึ้งทุกครั้งอะค่ะ
อืม
แต่ว่าบางอย่างก็ต้องมาเก็บตามหลังบางทีก็ฟังไม่ทัน ก็ต้องมาฟังรอบสองเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ เหมือนเมื่อวานพ่อท่านย้ำหลายรอบเรื่องกรรมเป็นอันธรรมอะค่ะก็
อืมอืม
รู้สึกเราทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มีบาปมีจริงกรรมมีจริงก็ นั่นแหละค่ะก็ได้สอนใจตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องจริงแม้เล็กแม้น้อยมันก็เป็นกรรมที่
ก็ฟังพ่อท่านค่ะ
มันไม่ไปหลุดไปไหนไม่ละ ไม่ตกไม่หล่น
ไม่ระเหิดระเหย
มันกรรมเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็เป็นกรรมของเราเป็นแล้วก็มันก็ผนวกหน่วยกิจไปเรื่อยๆมันไม่สูญหาย
ใช่ค่ะ
แม้เล็กแม้น้อย เพราะงั้น ต้องระมัดระวัง ถ้าระวังกรรมจนกระทั่งรู้จักอกุศลที่ละเอียดจนกระทั่ง มันเกิดอย่างนี้ เหตุมันคือกิเลส
เพราะท่านเคยอธิบายครับ
เพราะงั้นถึงบอกว่าพระเจ้าต้องไปดับเหตุนะ
ว่า คือก่อนที่จะเป็นกรรมอ่ะมันมีการดำริ ตักกะวิตักกะ
ใช่
ถึงตอนไหนฮะที่เป็นกรรม
มันก็เป็นสังขารปรุงแต่ง ตรรกะวิตกะมาฮะเป็นวจีสังขารสังขารปรุงแต่ง
วจีสังขาร อ๋อ ที่ก่อนจะถึงวจี
พอเริ่มเป็นวจีสังขารก็เริ่มเป็น จุดที่มันจะออกมาเป็นกายสังขารหรือเป็นอะไรไป วจีสังขารคือภาษาที่เคยอธิบายแล้วว่า มันเป็นสภาพของธรรมะที่มันเริ่มตรรกะวิตกะสังกัปปะอัปปนาพยปนาเจโสปโรปนาแล้วก็ ปรุงแต่งกันสองข้างตรรกะวิตกะสังกัปปะก็พวกหนึ่ง อัปปนาพยปนาเจโสปิโรปนาอีกพวกหนึ่งพวก static พวก dynamic ทำงานเสร็จปั๊บมันก็เป็น องค์รวมเป็นวจีสังขารยังไม่ออกมาเป็นวจีกรรม ยังไม่ออกมาเป็นวจีกรรมเป็นวจีสังขารอยู่ข้างในจิต เราต้องรู้เท่าทันตัวนี้ว่าปรุงแต่งออกมามัน สมบูรณ์นะมันไม่มีอกุศลเจือปนนะ
ตรงวจีสังขารนี่ก็เป็นกรรมแล้ว
เป็น
เป็นกรรมของข้างในข้างในเก็บ
เพราะมันคิด
ค่ะ
อยู่เป็นต้นทุน
มันดำริมันคิดอยู่ข้างใน
อยู่ใน
มัน
มโนกรรม
อยู่ในคลัง
เป็นมโนกรรม
อยู่ในคลังของเรา
แต่ถ้าก่อนหน้านู้นแค่ตักกะวิตกะสังกัปปะอะไรนี่ยัง
ใช่นั่นคือจัดการให้มันเรียบร้อย
อันนั้นยัง
จัดการนี้เรียบร้อยจัดการดีก็เรียกว่าเป็นกองสังขาร
ไม่เป็นกรรม
ที่เก็บไว้เป็นวจี อยู่ข้างในยังไม่ออกมาเป็นวจีกรรมเลยอยู่ข้างใน ออกมาเป็นวจีกรรมอีกทีหนึ่งก็ต้อง มีองค์ประกอบข้างนอกด้วยนะ
ครับ
ว่าคุณควรทำอย่างไร
อืม
ไม่ได้เที่ยงแท้ตายตัวจากวจีสังขารนั้นออกมาดุนๆจะต้องคำนึงถึงข้างนอกที่จะต้องเกี่ยวข้องไม่เท่ากัน
อืม ต้องปรับไป
เหตุปัจจัยคนก็ดีสถานที่ก็ดีกาละก็ดี
อืม
มันไม่ได้เท่ากัน
นะ
ก็ต้องประมวลกันใหม่ ออกมา จะเป็นกายสังขารอย่างไรเพราะฉะนั้นวจีสังขารข้างในนั้นกับกายสังขารที่จะออกมากับข้างนอกเสร็จ มันไม่อันเดียวกันมันไม่ตรงกันหรอก มันขึ้นกับเหตุปัจจัยข้างนอกด้วย
วจีสังขารก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคำพูด
ไม่ใช่วจีกรรมไม่ใช่คำพูดว่าที่จะเป็นวจีกรรม เป็นวจีที่ผสมกันอยู่ในส่วนวจะ ในส่วนที่เป็นวะกับจะอยู่ข้างใน วจี
การถ้าเราจะดับสังขารนี่มันยากมากเลยใช่ไหมคะพ่อท่านหมายถึงว่าไม่ให้มันสังขารกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้มีเหตุไม่ใช่ไปดับสังขารนะ ไม่ให้มีเหตุที่ไปร่วมสังขารไปร่วมปรุงแต่ง นะนี่ละเอียดลงไปอย่างนั้น ไม่ให้มีเหตุที่มันเป็นอกุศลเหตุ เข้าไปร่วมสังขารกับจิตเจตสิกต่างๆตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณก็จะเป็นวิญญาณสะอาดเลยก็ต้องสังขารทำหน้าที่จัดการกับรูปเวทนาสัญญา และก็มีเจตนา ผัสสะ
ค่ะ
และก็มีมนสิการ เพราะฉะนั้นนามธรรมจึงมีห้า เวทนาสัญญา
เจตนา
เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ
ปัจจมนสิการ
เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมไม่มีผัสสะไม่มีมนสิการ มันไม่รู้จักเจตนามันไม่มีสัญญาที่จะกำหนดเรียนรู้อะไร เจตนาเป็นกุศลหรืออกุศลเจตนามโนสัญเจตนาหามี กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา คุณก็ไม่รู้จักตัวตัณหาคุณก็จัดการตัวตัณหาตัวเหตุใหญ่ของ จัดการเลยทุกอย่าง เพราะคุณไปหลับตาปฏิบัติไปนึกไปคิดเอาไปอะไรแต่ไม่มีผัสสะเป็นปัจจัยเป็นปฏิบัติในปัจจุบันธรรมเนี่ย เป็นองค์รวมที่เป็นจรสิมาวิชา8มันไม่ครบ มันไม่สมบูรณ์หรอก
เพราะท่านเลยให้ความสำคัญกับเวทนามาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น
เวทนาสำคัญมากแล้วก็จะต้ององค์ประกอบของมันทั้งหมด
เป็นเห ตุกับอะไรสารพัดอย่างที่มันจะเกิดใน
องค์ประกอบของมันจะมารวมลงที่เวทนา ถ้าถึงบอกสโมสรณา รวมลงประชุมลงที่สโมสรณาที่เวทนา เวทนายะสโมสรณาภวันติ
ทเยนะ
พ่อท่านคะ
เวทนายะ
ในหนังสือคนคืออะไรอะค่ะพอดีโออ่านที่พ่อท่านเขียนนะคะอาจจะมีเรื่องขันธ์ห้าใช่ไหมคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงเนี้ยพ่อท่านจะมีเขียนเรื่องของว่า เวทนาสัญญาแล้วก็ ถ้าเราไม่มีสังขารตรงเนี้ยมันก็จะเป็น วิญญาณที่บริสุทธิ์ออกมาโอก็เลยโอเข้าใจที่พ่อท่านบอกเรื่องว่าดับตัณหาค่ะให้ไปดับที่ตัณหาแต่ว่าพอมาอ่านเจอตรงนี้ก็คือ
ใช่ดับตัณหาที่สังขารอันคนคืออะไรทำไมสำคัญนักที่เขียนตรงนั้นน่ะมันก็ยังไม่ละเอียดพอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มันจะต้องรู้จากสังขารนี้และดับ เหตุในสังขารนี้
เหตุในสังขาร
พอบอกว่าดับสังขารมันเป็นภาษารวมๆภาษาหยาบๆดับสังขารก็คือดับเหตุที่สังขารเนี่ย
ค่ะ อ๋อก็คือดับเหตุ อกุศลนั่นเองค่ะ
อกุศลเหตุเนี่ย
ค่ะ
ดับตัวนี้เป็นกิเลสตัวกิเลสให้ได้ ไปดับสังขารเลย ก็เลยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยก็เป็นแ
อืม
ใช่ก็คิด
ข็งแข็งซื่อบื้อไปเลย
<laughs> มันก็น่าจะยากดับสังขารโอเค
ดับสังขารไปยากกว่า
ค่ะ
แต่ดับเหตุที่มันอยู่ในจะไปปรุงแต่งจะไปสังขารเนี่ยนะ
อืม
มันยากไปอีกในหนึ่งก็คือรู้ละเอียด
ค่ะ
แต่ดับสังขารนั่นก็บอกว่าดับสังขาร
อืม
ก็ง่ายดี
ปลายเหตุแสดงว่าปลายเหตุแล้วสังขาร
แต่ก็ยากดีว่าก็คงปล้ำช้างลงไปทั้งตัวอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหแล้วมันจะไหวเหรอ
ชัดชัดขึ้นมากแล้วค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่หรอกเอาตัวที่ไม่ดีของช้างออกเท่านั้นเองก็พอแล้ว
ดับเฉพาะที่เป็น ดับเฉพาะที่เป็นอกุศลเหตุ
อกุศลเหตุก็พอแล้ว
แต่กุศลนี่ก็ปล่อย
เคยโอเคยมีแบบเป็นผัสสะอะค่ะเพราะท่านให้เราเกิดกิเลสอะแล้วทีนี้ ก็ลองเอาสูตรนี้มาใช้ว่าแบบไม่สังขารไม่สังขารเหมือนกดข่มอะค่ะ
มันก็ไปเฉยๆข่มไปทั้งรุ่นเลย
เคยลองทำตามที่ว่าท่านเขียนเนี่ยค่ะมันก็ช่วยแบบเราเหมือนใช้วิธีท่องเอาอะค่ะเพราะท่านตอนนั้นเหมือนกับพอมีกิเลสแล้วมันคิดคิดคิดมันก็มัวแต่จะปรุงอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยแบบพ่อท่านบอกว่าอย่าไปสังขารอย่าไปสังขารก็เลยอ่ะเวทนาสัญญาหยุดสังขารหยุดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไปกดข่มไว้ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าอ๋อไปดับปลายเหตุมันก็จะยากค่ะ
คือเวลาเราคิดสมมติเรามีภาษาเราคิดไม่ดีกับคนคนนี้เรื่องนี้
อืม
ค่ะ
มันก็เป็นความคิดไม่ดีเราก็ไม่ควรจะคิดต่ออันนี้ถือว่าดับสังขารไหมครับ
ก็ใช่ ก็เป็นการ
ดับ
หยุดมันเฉยๆ
อกุศล
หยุดไม่สันตติไม่สันตติไม่ให้ต่อไป
แต่ ที่เราคิด
แต่จริงๆเราต้องดับตัวเหตุมันไม่จะต่อไปอีกก็ต่อแต่ดับเหตุมันให้ดับ
ไม่ดีเพราะเราไม่ชอบใจสิ่งที่เขาทำอย่างนี้
แล้วก็เล่น
ใช่
เล่นเล่นเล่น ตัดทางต่อเท่านั้นเอง
ก็ดับความไม่ชอบใจ
แต่ก็ยังมีอยู่
มันก็ยังมีอยู่มันยังไม่ได้เป็นตัดเหตุ
อ่า
ก็เหมือน
แต่เหตุนี่มันมาไปแล้วอะค่ะมันดับไม่ทันแล้ว <laughs> มันก็เลยต้อง
ทีเดียว ไม่ได้ตัดเหตุทีเดียว มันละเอียดตรงที่ตัดเหตุนี่แหละ
เพราะว่าเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเราไม่พอใจแล้วเราก็
สังขารอยู่นั้น
ไปดับมัน
ต้องตัดเหตุต้องเรียนรู้ละเอียดลงไปดิ
ไม่ ถ้าคิดไม่ดีต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดีก็ต้องอ่ะหยุดคิดก่อนแล้วก็เริ่ม
ก็ต้องมีปัญญา
คิดก่อนแล้วก็มาแต่มันต้องแต่เวลาจะรู้จริงตัวมันต้องกระทบสัมผัสกระแทกมันออกมาทำงาน
ต้น อ่าถ้ามันคิดไปเรื่อยๆ ใช่
แล้วมันถึงจะเห็นลีลาอาการของมันชัดเต็มรูปแล้วก็จัดการ
ก็ ตอนที่เราไปเจอไปเห็นไปได้ยินไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็ต้องหยุดคิดหรือว่ามันคิดไปอีกแบบหนึ่งป่ะฮะเรียกว่าปุญญาภิสังขารป่ะฮะ
ใช่มันไวมันอัตโนมัติเหมือนกันน่ะมันก็หยุดคิดก่อนมันง่ายๆมันก็ต้องหยุด
อ่า
แล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆสัมผัสค่อยๆเรียนรู้
เพราะนั้นถ้ามีสติทันตอนผัสสะปัจจุบันก็จะค่อยๆทำไปทีละ
ใช่ ใช่นั่นรหัสตรงหน้าหัสตรงที่มีสัมผัสจากปัจจุบันนั้นไปเรื่อยๆ
เพิ่มคะแนนค่ะ ค่ะ ค่ะ แสดงว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วก็สังขาร <laughs> แล้วก็พยายามระงับสังขารด้วยจิตที่เป็นกุศลให้ได้
เพราะมันต้องปีอะไรครับปุญญาภิสังขารวะฮะมันต้องสังขารอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปุญญาภิสังขารก็คือสังขารโดยเราสามารถที่จะทำบุญคือชำระกำจัดกิเลสได้
ละกิเลส
กำจัดกิเลสหมดแล้วก็อปุญญาภิสังขาร ที่เข้าใจบุญไม่ได้ มันก็ไม่รู้สภาวะหรอกอย่างท่านประยุทธ์ที่ท่านไม่รู้สภาวะ ปุญญาภิสังขารบุญคืออะไรท่านก็มาชัดเจนอปุญญาภิสังขารท่านก็บอกว่าจึงแต่ถึงไปแปลว่าอปุญ
<laughs> กลับกัน
ไม่มีบุญแล้ว
ญาเป็นบาป
กลับกัน
กลับกันกลับกันไปกลับกันมาไม่รู้จักจบอปุญญาก็อปุญญาแปลว่าก็ไม่มีบุญแล้วมันก็เป็นบาปไม่ใช่บุญแล้วก็เป็นบาป
เป็นบาป
ไปแปลพยัญชนะว่าอปุญญามันไม่มีบุญหรือไม่ใช่บุญแล้วมันไม่ใช่บุญก็เป็นบาปมันต้องมีอยู่ตลอดกาลมันไม่จบ
บุญครับท่านจำกัดความว่าบุญคือกุศลหรือเปล่าฮะ
ท่านจบไม่เป็น ท่านจะกัดความบุญเป็นกุศลก็วนกันไปวนกันมันเป็นโลกุกิยะอยู่ถ้าโลกุตระแล้วเนี่ยบุญคำนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอด
มันก็เลยกลับไปกลับมา
มัน one way traffic มัน เดียวเท่านั้นในเอกังสะมันเอง มันไม่เป็นสองเลยมันมีหน้าที่เดียวฆ่ากิเลสพอฆ่ากิเลสได้จบ สิ้นอาสวะแล้วมันก็ไม่มีละบุญเลิกบุญเลยไม่งั้นมันก็ไม่มีนิพพานที มันไม่มีจบสักที
ใช่ เหมือนวนอยู่ที่เดิม
วนอยู่อย่างนั้นนะมันต้องมีนิพพานมันต้องศูนย์
ของพ่อท่านขึ้นตามลำดับ ไป
ซึ่งยากมันจะกว่าจะเข้าใจ พอเข้าใจไม่ถูกมันก็ทำไม่ถูก ปฏิบัติไม่ได้หรอก เข้าใจไม่ถ้วนมันก็ปฏิบัติได้ไม่ถ้วน มันได้ผิวเผินก็ได้แต่แค่ผิวเผิน
ก่อนจะเป็นปุญญาภิสังขารมันต้องมีฌานมีจรณะก่อนนะฮะ มันถึงจะเป็นบุญได้มันต้องมีพลังงานไฟ
ใช่ ใช่ใช่ต้องรู้รายละเอียดของการเริ่มต้น ตั้งแต่ตรรกะวิตกะมาวิตกวิจารมา แยกอะไรต่ออะไรได้
พอเห็นผัสสะเรารู้สึกว่าจิตมันเคลื่อนไม่
ก็มาเริ่มที่จรณะ 15เหมือนเดิม
ต้องแยกมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ศีลท่านพระพุทธเจ้าถือพาให้ต่อถือศีลเอาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ดีละ
แล้วก็เอาปณกะสาม มันถึงจะได้รายละเอียดทั้งหมดอ๋อ เหตุปัจจัยอย่างนี้ แล้วเราก็จะต้องรู้โอ้ เราโง่มานานมาโอ้ หลงว่าไอ้อย่างนี้นี่มันควรเสพที่ไหนได้ไม่ควรเสพมาโอ้โห ละอายตนเองว่าทำหยาบมาได้ โอ้โหไปแก้ผ้าเปลือยกายมาตั้งนาน อาย ไม่ไหว ให้โชว์ด้วยนะ โชว์ขี้เถ้อ โชว์ร่างกายโชว์สิ่งที่ไม่น่าอวด นึกว่าความรู้นึกว่าเป็นความถูกต้องนึกความจริง เป็นอย่างนี้คนเราก็ผิดมาก่อนละอาย ก็จะได้ถึงจุดนี้ก็จะถึงความละอายก็จะรู้ความจริงสมบูรณ์แบบถ้วนรอบ แต่ก็โอ้โห อย่างนี้เชียวเหรอ ยาก
เพราะนั้นครับ ทุกวันนี้คนเป็นโรคนอนไม่หลับกันเยอะ สาเหตุก็มาจากนี่แหละ เพราะว่า
ไม่จบ
คิด
คิดไปเรื่อย
สังขารอะไรไปเยอะ
ใช่มันไม่จบ
บางที มันก็รู้นะว่า
ไม่รู้ที่จบมันก็เลยไม่จบไม่จบมันก็จบไม่เป็นจบไปก็อยู่ไม่เป็นนะ
บางทีก็รู้ว่ามันคิดไปเยอะพยายามตัดไม่คิดมันไปนับลูกแกะบ้างไปเลย
ก็คิด คิดถึงลูกแกะ
มันก็ไม่หาย
ยิ่งตัดก็ยิ่งคิด
เออยิ่งไปใหญ่เลยเออ เมื่อกี้มันนึกฟัง
มันมีที่จบไงมันไม่จบกิจจริงๆ
ค่ะ
ที่พ่อครู
จบกิจจริงๆแล้วมันถึงจะจบ
พูดถึงว่ามันต้องดับที่อกุศล
ถ้าไม่อรหันต์ไม่จบหรอก
ค่ะ
อกุศลเหตุ
อรหันต์รู้ที่จบ
อืม
จะต่อก็ต่อไม่ต่อก็จบ จบก็เฉยๆ
เมื่อวานพระท่านก็อธิบายโลกจินตาละเอียดขึ้น มันไม่จบวน
มันไม่ต้องไปคิดเลยถึงใครคิดถึงกรรมวิบากก็พอแล้วก็ทำกรรมวิบากให้มันเป็นฌาน
แต่ว่ามันเป็นสิ่งคู่กันนี่ค่ะโลกจินตากับกรรมวิบาก หรือเปล่าคะ เป็นสิ่ง
โลกจินตามันก็คือมันไม่จบเลย แล้วก็มาเรียนที่กรรมวิบากถึงจะรู้ที่จบไม่ที่จบ ก็จะจบได้ไม่จบได้ก็ต้องเป็นฌานวิสัย ทำพลังงานที่จะต้อง กำจัดฌานกำจัด
เวลานอนไม่หลับนี่บางคนก็ไอ้ติดค้างคิดเรื่องงานเรื่องอะไรมันก็เป็นโรคเรื่องโรคโลกโรคีฮะ
อืม
คิดไป
มันพักไม่เป็นมันอยู่ไม่ได้
มันก็หยุดไม่ได้
อืม
มันอยู่ไม่ได้
คิดถึงเธอจะนอนไม่หลับเลย
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ถ้าหยุดได้แล้วมันก็ได้
เออเออนี่ก็ทั้งสองมุมอ่ะ
คิดถึงงานจะนอนไม่หลับเลยพรุ่งนี้จะต้องโน่นนี่
คิด พลิกโปรเจกต์พรุ่งนี้ต้องเข้าที่ประชุมแล้วอะไรเงี้ย
อย่างอาตมาก็คิดงานก็อาจจะหลับก็หยุดงานพักนอน
โอ้โหพระท่านตัดไวมากเลย
แล้วก็ดับ
เออ
นอน
เหมือนเครื่องแบบว่ากำลังเร่งอยู่นี่ก็หลับก็หลับได้เลยอะ
ก็ต้องตัดดับ ก็ดับ ปืดไม่กี่นาทีไม่นานหรอกบางทีไม่ถึงนาทีเราก็ดับ นอนหลับไป ก็หลับ หยุดพัก
แล้วพระท่านฝึกยังไงคะช่วงฝึกอะเหมือนเครื่องพระท่าน
ก็ฝึกมาทั้งสมถะทั้งวิปัสสนามา
เพราะท่านไม่มีกุศลเหตุ อยู่แล้ว
มันก็เลยได้ไงมันได้ไม่มันไม่ง่ายหรอกแต่ว่าคนที่ไม่มีก็ต้องเรียนรู้มาตามลำดับ
ก็เลยไม่เกิดไม่ อืม
แล้วก็จะได้ตามลำดับ
ทีนี้ เรานึกออกว่ามันมีอกุศลเหตุอยู่แต่ว่ามันจะดับยังไงยกตัวอย่างเช่น
<laughs>
เมื่อคืนเนี้ย
จะดับยังไง
นอนไม่หลับเลยแม่จะมารับกลับบ้านเนี่ย นอนไม่หลับแล้วจะพิจารณาอย่างวิปัสสนายังไงอกุศลเหตุอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> จะนอนหลับไหมเนี่ย
นอนหลับไหมเนี่ย
<laughs> ได้ปกเอี่ยมจะนอนหลับไหม
ลองนึกดูว่าแล้วจะทำยังไงบอก ไอ้บอกแม่เขารักเราหวังดีอยากได้เรา
นึกถึงหน้าเขาเหมือนเขาคิดอะไรนะปากผมดูปากดู
อ๋อนี่ป่องเอี้ยมจะกลับสันติเหรอคะ
อ่า
นี่กลับแล้ว
ก็
นี่กลับแล้ว
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าออกหัวออกก้อยแม่ก็จะมาเอากลับติด
เมื่อคืนก็นอนบ้านนะคะ
ฮะ
เมื่อคืนไปนอนบ้าน
น่าไปนอนบ้าน แม่ไปแล้ว
พ่อสงสัยว่าพ่อเอกคงไปรับอ่ะ
อืม
สิ่งที่กลัวคือกลัว
เช้านี้ก็ยัง
สงสัยจะไป
แม่อุ้มขึ้นรถ
ไม่ออกเลยนอนไป
แล้ว
อุ้มขึ้นรถตอนนอนเนี่ยเลย
อืม
ดูคลิปแล้วประทับใจที่ท่านบินไทยหรือใครที่ถามว่าเด็กๆอยากเป็นอะไรกันนะคะแล้วบอกใครอยากเป็นสมณะบ้างแล้วก็ยกมือวิ่งมาข้างหน้าพ่อท่านนะคะ
เออ
น่ารักจังเลยอะแล้วเขาแบบ
ใช่ฟังเยี่ยม
อยากเป็นสมณะเนาะแสดงว่าเป็นไอดอล
อืม เออ
เป็นตัวอย่างที่อยากเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
หายากนะคะ
อ๋อเขา
ไม่เจออาชีพอื่นเท่าไหร่ไงเจอแต่สมณะทุกวันทุกวัน
ของเยี่ยมเขาไม่ธรรมดานะเขาต้อง
<laughs>
ใช่แต่เจอทุกวันเขาก็ต้องเห็นว่าแบบมันน่าเป็นมันเท่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ไปอยู่ในวงลิซ่า
อ่า
ใช่อย่างนั้นก็อยากจะเป็นนักร้อง
จะไปวงลิซ่าแล้วไปเอาแล้วสมณะ
ไปเป็นแดน
เกมา
โอ้แป๊บเดียวได้100
เซอร์
ล้านเลยพันล้านพันคืนขึ้นมาโอ้โหพวกนี้มันรวยเละไวเงี้ย
อ่า ฟังเยี่ยม
ลงกินเนสบุ๊กเลยนะคะเพราะท่านลิซ่า
อะ
ลงกินเนสบุ๊ก
อ๋อเหรอ
ยิ่ง
ใช่ค่ะ
ค่าตัวขึ้นอ่ะตอนนี้ยิ่งอัพเลย
ใช่
ยอดวิว
100 ล้านพันล้านเลยโอ้โ
สูงสุดเลย
ยอดวิว
ห
ไวที่สุด
MV
เหมือนกับ
ด้วย
เอลวิสเพรสเลย์บอกเฮ้ยโลกนี้วันนี้ทำไมมีเงินเยอะแยะขนาดนี้วะ
ใช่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 
อืม
เหมือนกับอย่างเอลวิส
เขาคิดได้ไงนะคะตอนนั้น
เอลวิสบอกเฮ้ยโลกนี้ทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เงินมันมายังไงมาไงโอ้รับเละเลย
ใช้ใช้ไม่หมด
ใช้ยังไงอะหมด
มันเยอะมันเยอะ
ไงไม่รู้ใช้อะไรยังไง
เนี่ยลิซ่าคงเจอประเด็นนี้
เขาก็ต้องสร้างกุศลมาทางนี้ใช่ไหมคะเขาถึงได้
เออ
ใช่
เป็นแบบนี้ทางนี้คงสร้างมาเยอะ
สร้างกุศลไปทางนี้
คนติดหนี้เยอะ
ค่ะ แต่พ่อท่านบอกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปทาง <laughs> ไปทางดารา นักร้อง
เป็นนรกคิดทาปโทสิกะ
แต่มาสังเกตของเยี่ยมอ่ะ ของเยี่ยมเข้ามา เรียนกับกลุ่ม อนุบาลตุ๊กติ้วอ่ะ เด็กๆด้วยกันของเยี่ยมเขาไม่ยอมใส่รองเท้า แล้วพาเด็กคนอื่นๆก็ตามด้วย
นี่
เขามีอิทธิพลนะ
<laughs> แล้วนี่ อ่า
เป็นพี่สุดเนี่ยฮะ
กลายเป็นคนมีอิทธิพล
<laughs> อายุเยอะสุดเลย
เด็กๆคนอื่น
ขนาดเพิ่งไปนะ
เขาไม่ยอมใส่อ่า
ตาม มีอิทธิพล
ไม่กินขนมด้วยนะ
เออ
ไม่กินขนม
เออ
โอ้โหเหรอคะ
เออ
คนเอาขนมป้าเต็มเอาขนมไปให้ฟองเอี้ยมไม่เอา
เก่งจัง
แจกขนมบนรถอ่ะบอกไม่เอา
เก่งกว่าผู้ใหญ่
ไม่ธรรมดา
แล้วก็อาบน้ำไม่ถูสบู่
ชุดนี่เขาไม่ใส่ชุดอื่นนะต้องเป็นชุดหม้อห้อมของเขา
ใช่
เออ
อ่ะ
เออ
อ๋อ
เขาไม่ใส่
เออ
เออไม่ธรรมดาอาบน้ำก็ไม่
<laughs>
ไม่ธรรมดาจริง
ถูสบู่ บอก
ตามพี่เอกพ่อเอกเขาฝึกมา
ผิดศีลเขาใช้คำว่าผิดศีลอะไรเงี้ย
บอกผิดศีล
ดีนะ
คือเขาใช้คำว่ารู้ว่าแต่ผิดศีลนะไม่ผิดศีลอะไรเงี้ย
เออ เออ
บอกอาบน้ำไม่ถูสบู่ไม่ธรรมดา
เออ
แล้วก็ใช้ผ้าถูป่ะ
ค่ะ
ๆผมก็ไม่มีเลยนะผมอะ
เออ
<laughs>
แล้วไม่เคยเห็น
ผมโกนๆหน่อย
ยาว
เป็นรูปแบบตั้งแต่เด็ก
แต่เด็กๆแล้วเออ อืม
เมื่อวานถามย่า เรื่องสุขสวรรค์กับนรกอะทำไมมันตัวเดียวกัน
อ๋อเออ
ย่าก็เลยถามขึ้นมาให้
เออถามเลย สงสัย
สงสัยนั่งฟังเขานั่งฟังเขาไม่ไปไหนเลยนะคะ
อืมไม่ต้องฟัง
นั่งตั้งแต่แรกเลยอะจนจบเลย
อืม
ไม่ไปไหนเลย นั่งอยู่หน้ากับย่า
มันฟังธรรมมีรสได้ไงขนาดโลกุตระ
แล้วฟังเอาเรื่องด้วยคือมีคำถามด้วย
ระดับอธิบายแบบโลกุตระแล้วมันเกิดรสเป็นธรรมรสได้ยังไง
อืม
เด็กตัวแค่เนี้ย
อืม <laughs>
แล้วคำถามก็ไม่ธรรมดาเลย
เออ
อืม
มันเป็นเรื่องอจินไตยเหมือนกันเนาะ
ข่าว
แค่นี้มันก็เอาไปเป็นหนังสร้างกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ The greatest beer run ever เป็น a true story of friendship stronger than war สำคัญกว่า war ด้วย โอ้โห
ขนส่งเบียร์นี่สำคัญกว่า
เรื่อง
เบียร์นี่ส่งเอาเบียร์พกเบียร์ไปให้เพื่อนในสนามรบเนี่ยสำคัญกว่าการรบอีก
ไปทำสงคราม
โอ้โห คนเรา
เป็นไปได้
มันหลงขนาดหนักเลยติดยึดขนาดหนักเลย A true story of friendship stronger than war โอ้โห
อืม
มันเบียร์นี่มัน stronger than war เลยนะ
นึกถึงเวลาเขา เอาเบียร์เย็นๆมาให้เพื่อนเขาคงจะสร้างภาพดูแบบว่าดูอลังการมากเลยเอาเบียร์เย็นๆนั่นแหละถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันแสดงถึงน้ำใจชนิดหนึ่ง แสดงถึงน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ชนิดหนึ่ง ไปบำเรอไอ้ความต้องการจะต้องได้กินเบียร์เนี่ย บำเรอเนี่ย
อืม
มันก็ไปเห็นความสำคัญที่จะโอ้ความต้องการของคนนี่สำคัญมาก ต้องการอะไรต้องการกินเบียร์ตอนนั้น
อืม
ยิ่งใหญ่กว่า แดนโว
แสดงว่าสักกายะเขาในเวลานั้นก็มีแต่เบียร์อย่างเดียวเลย
โอ้
แต่ถ้าคิดในเชิงโลกุตระเนี่ยมันหมายถึงเรื่องน้ำใจนะ
ใช่เรื่องน้ำใจ
ถ้าเชิงโลกุตระ
ใช่ใช่
เรื่องน้ำใจ
เขาก็จุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือนี่แหละ
นี่มันกลับกัน
คิด คิดถึงเพื่อนก็อุตส่าห์ ไป อืม
ไม่มีอะไรที่เพื่อนทหารจะทำให้กันไม่ได้
นี่แหละ
นะเพราะงั้น
<laughs>
จึงเป็น the greatest beer run ever
คิดว่าโครงเรื่องคงจะเดินให้เป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรที่แบบว่า
โอ้โหมันเอาตัวนี้ออกมาเป็นพล็อตได้เนาะ
จุดพล็อตเรื่องอ่ะคือ
โอ้โห
ถ่ายเรื่องตาย
เอาเบียร์ไปฝากเพื่อนในสนามรบนี่ มาเป็นพล็อตเรื่องหนังทั้งเรื่องได้ โอ้โห
มันมีหนังสงครามเรื่องหนึ่งนะฮะที่พลทหารนี่ไม่ยอมถือปืน
เป็น interest point ของมัน
แต่ถือไบเบิล
อืมอืม
เข้าไปเขาก็ไ
โอ้
ไปช่วย
ปตะเก็บไปช่วยทั้งศัตรูทั้งเพื่อนเลย
ไปช่วยเพื่อนเขาไม่ยอมถือปืนอืม
ลาก ไปช่วยคนเจ็บ <laughs> อย่างเดียวเลย
เออดีนะ
อันนี้ก็เป็นฮีโร่อย่างหนึ่ง
อืม
แฮกซอลิด
อันนี้ก็น่าสมควร
ไอ้อย่างนั้นก็บอกว่ามาไอ้นี่เอาเบียร์นี่ไปฝากเพื่อนโอ้สุดน้ำใจเลยสุดยอด
ไม่ได้เรื่องเลย
แต่ระหว่างทางคงอุปสรรคเยอะมากอะค่ะกว่าจะไปถึงเพื่อนเนี่ยว่า
น้ำใจ นี่ ไปถึงเหลือแต่กระป๋องเบียร์
อุปสรรคทั้งเรื่องอะค่ะเพราะท่านฉากสุดท้ายได้กินเบียร์
เย็นเย็นด้วย เย็นเย็นด้วย
แล้วอาจจะมีระเบิด
เบียร์เย็นๆดีแล้ว
เย็นเย็นมันจะอยู่ได้ยังไง้
โอ
สารพัดโลกจินตา
มัน เมื่อ เมื่อกี้พระพูดถึงว่าแค่เบียร์ แค่เบียร์นะมาสร้างเป็นหนังแล้วก็อะไรกับเบียร์เนี่ยเอาไปให้เพื่อนในสงครามเนี่ย <laughs> มันเวอร์
ใจล้นหลาม
แต่ว่า มันมีหนังเรื่องที่ดังๆนะ ไอ้จอห์นวิกอ่ะ ว่าโดนหมาหมาถูกฆ่า โอ้โหได้ตาม ล้างแค้นตลอด
เหมือนข้าวหมา
มี5 ตอนนะเนี่ย
ล้างแค้นให้หมาเหรอคะ
<laughs> ฮะเออ คนมาฆ่าหมาแต่ว่ามันมีเบื้องหลังมีเยอะแยะอะไรที่แบบเขาก็ผูกโยงไปอ่ะ อืม คีนูริฟ
โอ้ดาราดัง
อ่า
คีโนรีฟ
ขี้หนู
คีนูริฟนี่เป็นชาวอะไรนะเลบานอน
คีโน
เป็นพุทธนะคะ
นะ
แสดงเป็นพุทธเจ้าลิตเติ้ลบุดดา
อ่า
รู้สึกประวัติคีนูรีฟนี่ก็น่าสนใจนะคะเหมือนอ่าน
ใช่ใช่เขาบอกเป็นสุภาพ
เป็นพุทธ
ผ่านๆ
บุรุษ
ด้วย
เหมือนเขาเป็นเด็ก
อ่า
กำพร้าหรือยังไงเนี่ย
อืม
ท่านได้อ่านไหมคะ
รู้สึกว่ากินมังสวิรัติด้วยมั้งคะคีนูรีฟที่เคยอ่าน
อ่าน อยู่ก็ประทับใจเหมือนกัน
แต่ไม่ได้จำละ
เป็นคนมังสวิรัติด้วยเป็นวีแกน
เราคิดพูดถึงเขาแต่เขาไม่เห็นพูดถึงเราเลย
เราไม่ดัง
แล้ว
ไม่ได้ รอแป๊บรอแป๊บ
เราแป๊บ
รอสักแป๊บ
มันไม่ดัง
7:30 ละอะไรต่อไปเนี่ย
ไปเดินไหมครับ
นะ
วันนี้เดินไหมครับฝน
เดินเหรอ
ดูครึมๆนิดหน่อย
เรา
น่าจะไม่นะฮะ
ไหวไหมคะ
นะ
ปั่นจักรยานก็ได้
ไหว
เดินสายพานก็ได้
ไหว ฮะ
สายพาน
ปั่นสายพาน
ออกกำลังกาย
ยังไม่จบรายการน้ำ
ฮะ
ยังไม่จบน้ำยังมีต่อ
ยังไม่จบรายการ
อะไรยังไม่จบรายการน้ำ
น้ำยังมีครับ
อ๋อน้ำฝนยังหยดหยดอยู่เหรอ
ยังมีครับยังมีกรวดน้ำยังไม่เสร็จ
โอ้
ให้เยอะลงน้ำฝนค่ะ
ฮะ
กลับนมัส
อินเทคพ่อครู
อ๋ออีเวนยังอีกแล้วหมดแล้วนะโอ้โห
โอเค
เวรจ
เว้น
ริงๆเวรจริงๆอีเวน
โอ้ออกกำลังกาย
อีเวนแท้
กลับนมัสการค่ะพ่อท่าน
ๆสาธุ
กลับนมัส